ฉันฉันผิดแต่ฉันไม่อยากขอโทษหรือฉันไม่ผิดอะไรเงี้ยครับ
ฉันไม่ผิด อาเออ
แต่สุดท้ายจริงๆการขอโทษนะครับมันไม่ได้เป็นการแบบว่าบอกว่าตัวเองโอ้โหเป็นความเลวร้ายอะไรขนาดนั้นแต่แค่มันเหมือนกับว่ามันเป็นการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งตัวละครหนึ่งเท่านั้นแหละที่ทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกแกว่ง
ผิด เออ ค่ะ
และเราแค่อยากจะเข้าไปโอบอุ้มความรู้สึกเขาอะครับ
อืม อืม
เราไม่ต้องเบลมว่าเราเป็นคนแบบไม่ดีหรือว่าจะต้องถูกตราหน้าว่าเป็นลูกที่ไม่ดี
อืม ค่ะ
เราแค่รู้สึกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยประคับประคองให้เขารู้สึกนิ่งขึ้นมาใช่แค่นั้นเองครับ
ดีขึ้น
สวัสดีค่ะ พบกับตั๊กดนยาพงษ์พุทธิวัฒน์ในรายการสูงวัยวาไรตี้รายการดีๆ ที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับวัยเก๋าที่หัวใจยังฟิต ด้วยความรู้ดีๆ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย จิตใจ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้ รวมไปถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยี เพื่อให้เราอยู่ในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพค่ะสำหรับวัยเก๋านะคะ เป็นวัยที่จะต้องมีความสุขแล้วค่ะ และสิ่งหนึ่งก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้นะคะ จะพาไปดูตัวอย่างของวัยเก๋าที่ส่งต่อความสุขตัวเองให้กับคนอื่นๆ กันที่ตลาดเกษียณมาร์เก็ตจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะ ฝุ่น PM สองจุดห้า ในหลายพื้นที่เกินค่ามาตรฐานนะคะ พาไปเช็คสุขภาพกันหน่อยกับปัญหาภูมิแพ้ขึ้นตา กับศาสตราจารย์วุฒิคุณนายแพทย์ศักดิ์ชัยวงศกิติลักษณ์ในช่วง CHECK-UP กันค่ะ
ช่วงนี้เรามาเช็คความเสี่ยงของการเป็นโรคภูมิแพ้ขึ้นตากันนะครับ ว่าใครมีอาการต่อไปนี้เนี่ยให้ระวังว่าอาจจะเป็นภูมิแพ้ขึ้นตาก็ได้ อันที่หนึ่งคือเอ่อมีอาการคันตาเป็นเพนหายนะครับสองข้าง โดยทั่วไปอาจจะมีตาแดงนะครับ ตาแดงจะเป็นเรื่อๆนะครับ อันที่สองคือคนที่มีอาการ น้ำตาเหนียวๆนะครับ แล้วก็มีอาการตาแดงคันตาด้วยนะครับ อันที่สามคือคนที่เวลาไปสัมผัสกับอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นของที่มาสัมผัสที่ดวงตาโดยตรงนะครับ เช่นฝุ่นนะครับ เกสรดอกไม้หรือขนหมาขนแมว หรือหลังจากที่รับประทานอาหารบางชนิดแล้วมีอาการคันตาผิดปกติเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นอาการของภูมิแพ้ขึ้นตานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งสำหรับคนที่จะ ตรวจสอบว่าตัวเองอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นภูมิแพ้ขึ้นตาก็คือคนที่มีประวัติเป็นภูมิแพ้ ที่อวัยวะอื่นๆของร่างกาย เช่นภูมิแพ้แล้วมีน้ำมูกไหลบ่อยๆ เป็นเป็นเอหาย หรือมีเป็นโรคหอบหืดสำหรับในเด็กเนี่ยคนที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคภูมิแพ้ก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคภูมิแพ้ขึ้นตาได้เช่นกันครับ ในกรณีที่มีอาการของภูมิแพ้ขึ้นตาก็มักจะมีอาการคันตานะครับเป็นๆหายๆเมื่อมาพบกับจักษุแพทย์จักษุแพทย์ก็จะตรวจวินิจฉัยว่ามีดวงตาเนี่ยมีลักษณะของการเป็นภูมิแพ้หรือไม่ซึ่งลักษณะเด่นที่พบก็คือตาจะแดงเรื่อยๆนะครับและก็ถ้าคุณหมอพลิกเปลือกตาบนดูด้านในของเปลือกตาจะพบว่ามีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับก็เลยทำให้เกิดอาการเคืองตาเมื่อคุณหมอตรวจพบว่าเป็นภูมิแพ้ขึ้นตาการรักษาที่สำคัญที่สุดนะครับก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่เรามีอาการแพ้นั้นนะครับเพื่อที่จะได้ลดการกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับอันที่สองก็คือการให้ยา ลดการระคายเคืองหรือลดตาแดงนะครับเพื่อเวลามีอาการไปโดนสิ่งที่แพ้แล้วหยอดยาก็จะทำให้มีอาการดีขึ้นแล้วก็สำหรับในคนที่มีอาการค่อนข้างเป็นเยอะนะครับก็อาจจะต้องสเต็ปยาไปใช้ยาที่ รุนแรงหรือมีผลกับดวงตามากกว่ายาแก้เคืองเช่นยากลุ่มสเตียรอยด์หรือยากดการแพ้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องได้รับยาโดยอยู่ในความควบคุมดูแลของจักษุแพทย์โดยใกล้ชิดนะครับ
ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะชวนวัยเก๋ามาทำกิจกรรมดีๆกันที่เกษียณมาร์เก็ตจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งที่นี่นะคะเขาเปิดพื้นที่เป็นพื้นที่สร้างสุขสำหรับคนรุ่นใหญ่แบ่งปันแด่คนทุกวัยค่ะจะมีกิจกรรมอะไรดีๆน่าสนใจบ้างนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ คุณหญิงคะที่มาของเกษียณมาร์เก็ตเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มมาได้ยังไงคะ
ก็เริ่มจากการที่ ทีมงานของโอเชียงใหม่อะค่ะได้มีการพูดคุยกันนะคะว่าในปัจจุบันเนี้ยพ่อแม่ของเขาเนี่ย เริ่มมีการพูดคุยส่งข้อความหากันนะคะแล้วก็มีกิจกรรมทำร่วมกันแล้วเราก็เลยมองว่าเอ้ยตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ว่า สมัยนี้เนี่ยคนสูงวัยโดยเฉพาะ Silver กลุ่ม Silver Aging เนี่ย ยังไม่มีพื้นที่กลางที่ให้เขาเนี่ยได้มาแสดงศักยภาพนะคะก็เลยทำให้เกิดเป็นแนวคิดขึ้นมาในภายใต้คอนเซปต์ว่า sixty Playground โดยที่เกษียณมาร์เก็ตเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เรานำร่องขึ้นนะคะเพื่อที่จะ เปิดพื้นที่ให้กับผู้สูงวัยเนี่ยได้มาแสดงศักยภาพเพราะว่าผู้สูงวัยเนี่ยหลายท่านเนี่ยหลังจากที่เกษียณไปแล้วเนี่ยเขายังมีความรู้สึกอยากจะแสดงความสามารถแล้วก็ยังมีความสนใจอยากจะไปเรียนรู้ต่อยอดเพิ่มเติมอะค่ะแต่ว่าเขายังขาดพื้นที่กลางที่จะได้มาเจอคนที่ชอบเหมือนกันหรือว่าทำสิ่งคล้ายๆกันหลายท่านเนี่ยอาจจะมองว่าเกษียณแล้วก็คือต้องพักผ่อนอยู่บ้านแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิตแล้วคุณจะทำยังไงให้ชีวิตของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยพลังเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์เป็นแนวคิดตั้งต้นในการทำโปรเจกต์ผู้ที่จัดเนี่ยก็ต้องเล็งเห็นถึงความสำคัญของ คนในชุมชนของเราพยายามที่จะ support เขาให้ได้มากที่สุดเหมือนที่เราเองเนี่ยก็มีจัดในวันนี้เนี่ยแล้วก็มีการจัดงานตักบาตรดอกไม้แล้วก็มีการแสดงของชมรมผู้สูงวัยนะคะซึ่งเป็นคณะช่างฟ้อนนะคะจากหอคำพญามังรายบางครั้งเนี่ยกิจกรรมของเราเนี่ยก็จะมีเวิร์กช็อปนะคะที่ให้ผู้สูงวัยเนี่ยได้มาแชร์ความสามารถแชร์ประสบการณ์กันค่ะ
ซึ่งในเกษตรมาร์เก็ตนะคะเขาก็มีกิจกรรมต่างๆค่ะ นอกจากในเรื่องของอาหารการกินที่อร่อยแล้วนะคะ ที่นี่มีกิจกรรมที่ส่งต่อความรู้ภูมิปัญญาต่างๆ ค่ะ วันนี้นะคะเป็นกิจกรรมการทำเรียกว่าอะไรคะคุณยายคะ
ดอกไม้ไหว
ดอกไม้ไหวนะคะ แล้วเขาใช้วัสดุเป็นอะไรคะ
เป็นตองเหลือง
ใช้เวลานานนะคะเหมือนเป็นงานประดิษฐ์เนาะเขาเอาไปทำอะไรคะ
เข้าไปใส่ผม
เกษียณมาร์เก็ตเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ให้กลุ่มผู้สูงวัยได้มา showcase ขายสินค้าที่ตัวเองผลิตขึ้นกับมือนะคะเป็นของที่เราเรียกว่าเป็น handmade ก็คือทำจากใจแล้วก็ ในงานเนี่ยหลังจากที่เขาได้มาร่วมงานเขาก็จะได้เจอเพื่อนในวัยเดียวกันได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารได้มาทำกิจกรรมร่วมกันเพราะว่าภายในงานของเราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมทั้งดนตรีนะคะดนตรีบนเป็นวงดนตรีอาสาหรือว่าบางครั้งเนี่ยกิจกรรมของเราเนี่ยก็จะมีเวิร์กช็อปนะคะที่ให้ผู้สูงวัยเนี่ยได้มาแชร์ความสามารถแชร์ประสบการณ์กันค่ะตลาดของเราเนี่ยจะเปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ที่หนึ่งและสามของเดือนนะคะกิจกรรมที่เราพยายามเลือกสรรมาให้ทางกลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยก็เกิดจากการที่กลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยได้เสนอขึ้นมาเองแล้วก็แสดงความสามารถของเขาออกมาเองค่ะสิ่งนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้ผู้สูงวัยเนี่ยได้มีกิจกรรมสร้างสรรค์เพิ่มเติมในช่วงเวลาที่เขาว่างหลังวัยเกษียณแล้วเนี่ยก็ยังทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าในตัวเขาเองด้วยที่เขาได้มีการสอนหรือว่าได้มีการ แลกเปลี่ยนประสบการณ์สิ่งที่เขาได้ไปพบเจอมาซึ่งแต่ละคนก็มาจากหลากหลายอาชีพอะค่ะก่อนที่จะได้มาเจอกันที่ตลาดแห่งนี้ค่ะ
ชื่นชีวันเมื่อฉันและเธอ ชิดใกล้
อายุมากแล้วเนี่ยเราจะมีเวลาของเราตอนเรายังทำงานอยู่เรายังไม่มีเวลาที่จะทำสิ่งที่เราชอบ เพราะฉะนั้นอพอวัยเกษียณการสร้างสุขก็คือ เราต้องหาทำสิ่งที่เราชอบ ซึ่งพวกผมก็คือ
ค่ะ
คนดนตรีบางคนก็เคยร้องด้วยกันมาตั้งแต่ หนุ่มๆก็เหมือนกลับมาฟื้น
ค่ะ
ชีวิตวัยหนุ่มอีกครั้งหนึ่งก็ดนตรีก็ต้องมีคนฟังครับ <laughs> ก็ก็เป็นความสุขที่มีคนฟัง
ใจมัน
เราด้วย
คลื่นลมจะคอยพัดพา
เขาจะรู้จักป้าในนามว่าป้าตา แล้วก็ขายอาหารมังสวิรัติแล้วก็รับสั่งอาหารจัดเลี้ยงอะไรพวกนี้ ป้าเองเนี่ยทำมาเรื่อยๆนะ ก็ยังไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยเกษียณ ทุกวันนี้อายุ หกสิบห้า แต่ก็ยังมีกำลังที่ทำได้อยู่ คือถ้าเราอายุมากขึ้นเนี่ย เราต้องมีกิจกรรมทำ เพราะว่าสต็อกเราเยอะ เขาชอบชอบทำ คือเสียดายของก็ มะม่วงแผ่นมะม่วงกวนเดี๋ยวมะม่วงเบาเราออกแล้วก็ พอทำทำแล้วก็หาที่จำหน่าย สิ่งที่ให้ก็คือ มีรายได้ เราก็ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ
ป้าไก่ขายอะไรคะ
ป้าไก่ขายน้ำสำรอง ซึ่งน้ำสำรองของป้าไก่นี้นะคะ เป็นเป็นสำรองทำมาจากออร์แกนิก แล้วใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล เป็นผลดีกับสุขภาพนะคะ การเกษียณน่ะเปิดโอกาสให้คนที่เกษียณ มาใช้ความชอบของตัวเองเนี่ยมาช่วยกันมาขายมาขายฝีมือมาขายคุณภาพกันค่ะ
อ่าอันนี้เป็นแบบ เอ๊ะ เหมือนเป็นมุมสะท้อนจากวัยเก๋านะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราจะได้ยินลูกหลานถามว่าพ่อแม่ไม่พักผ่อนเหรอ เกษียณทำงานมาตลอดชีวิตแล้วเนี่ย พักผ่อนเถอะจะไปทำให้ลำบากทำไม จริงๆแล้ว
สนุกค่ะ
คือสนุกนะคะ
สนุก
ได้มาเจอเพื่อนค่ะ
ค่ะไม่เหงาค่ะแล้วมาเจอเพื่อนๆในวัยเดียวกันอู้อยากให้มาพอถึงเวลาตลาดเปิดก็รีบมากันนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณขิมนะคะ แล้วป้าไก่มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ตัวอย่างของวัยเก๋าคุณภาพยังมีอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ
ข้าวหมากเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ถนอมอาหารแล้วก็เป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพเพราะว่าเขามีโปรไบโอติกตอนแรกป้ากินข้าวหมากไม่เป็น แล้วทีนี้เพื่อนเพื่อนที่เป็นเภสัชเนาะก็บอกว่ามีประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้นะคะมันเป็นโปรไบโอติกมันช่วยระบบย่อยอาหาร มันช่วยสร้างสมดุลให้กับร่างกาย กินที่ไหนก็บ่ล้ำ <laughs> ในที่สุดก็คือไปเล่าให้เพื่อนคนนี้ฟังพอรู้ว่าเขาทำเนาะก็เลยเขาส่งมาให้ทำกินอร่อยค่ะ อร่อยทีนี้ก็ทำทำกินทีนี้เวลาทำกินทีมันต้องเป็นโลเป็นสองโลเนาะก็แจกเริ่มแจกเพื่อน เพื่อนก็เลยขอเป็นสมาชิกรับประจำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เพิ่งจะมาวางกาดเนี่ยเพราะว่ามันเข้าวัยแล้วเนาะมันเกษียณมาเก็ต
ตอนนี้ก็ทำสวนผักอย่างเดียวเลยค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะกับการได้มาดูแลมาทำผักเนี่ยค่ะ พี่แอนได้ได้เหมือนได้ได้รู้จักคนเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ดูได้ได้ลูกค้าเพิ่ม แล้วก็ได้แนะนำลูกค้าว่าผักเราเป็นยังไง นะผักเราจะไม่มีสารพิษ เออให้ทุกคนหันมาทานผักกันอย่างเงี้ยค่ะนะเดี๋ยวก็พยายามจะทำผักมาหลาย ๆ อย่างนะ
ขายแล้วมันมีความสุข มันได้มีโอกาสพบปะกับคนอื่น แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเออ เราชอบอ่ะ นะชอบทำอาหารชอบทำของจุกจุกจิกจิกอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราได้พบปะแล้วเราก็มีรายได้นะคะทั้งที่ลูกๆก็ไม่อยากให้ทำหรอกนะตรงนี้เนี่ยเปิดโอกาส เปิดโอกาสให้คนสูงวัยอย่างแม่เนาะได้มีโอกาสนะได้มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนเนาะและที่สำคัญก็คือว่าไม่เหงาแล้วมันมีความสุขดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ
เมื่อก่อนเป็นพยาบาลเกษียณอายุราชการแล้วนะคะตอนนี้อายุหกสิบห้าปีค่ะ ก็ตอนตอนเกษียณมาใหม่ๆเนี่ย เราก็เหงาๆนะก็ชอบทำขนมทำไปทำมาทำอร่อยมั่งไม่อร่อยมั่งนะคะทุกคนทานแล้วมาที่กะหรี่ปั๊บเนี่ยพอทำครั้งแรกลูกๆบอกเฮ้ยแม่ทำอร่อยดี ก็เลยทำขายเลยแม่แม่แม่ก็เลยทำขายเมื่อปีหกสาม
จุดเริ่มแรกก็คือน้ำถั่วห้าสีค่ะถั่วเหลืองค่ะถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวถั่วขาว ถั่วพวกนี้มีคุณประโยชน์แตกต่างกันไปห้าระบบในร่างกายเราจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีแข็งแรงครูเองไม่เคยเป็นโรคอะไรสักอย่างความดันไม่มีอะไรไม่มีเลยนะคะปกติทุกอย่าง ค่ะตอนนี้อายุหกสิบห้าแล้วค่ะเราทานแล้วทำให้เรามีสุขภาพดีอาจจะไม่อร่อยมันจืดๆนะคะเพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลนี่เป็นตัวอันตรายมากต่อร่างกายเราจะไม่ใส่เลยน้ำตาล
ช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องค่ะ กับต้นอ้อพัฒทีมาโกมลบวรกุล พี่ๆวัยเก๋าคะเคยมีลูกหลานเดินเข้ามาแล้วบอกว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่ช่วงนี้ขี้น้อยใจจังเลย หรือว่าเราจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ เวลาที่เราอายุมากขึ้นแล้วเราจะขี้น้อยใจลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า และลูกหลานนะคะ เราจะเอาใจวัยเก๋าอย่างไรให้สุขใจค่ะ วันนี้มาร่วมพูดคุยกับดรสุววุฒิวงศ์ทางสวัสดิ์หรือว่าพี่เอิญนักจิตวิทยาการปรึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณอ้อครับ
พี่เอิญคะขี้น้อยใจหรือเปล่าคะ
ครับเออมีบ้างมีบ้าง
เกือบเกือบครับแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย
<laughs> อ๋อ ครับ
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 ครับนี่แสดงว่าอายุเยอะแล้วใช่ไหมคะ
อายุเยอะแล้วครับเริ่มแก่แล้ว <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ก็เลยมีอาการขี้น้อยใจบ้างนิดหน่อย ค่ะทำไมผู้สูงอายุถึงขี้น้อยใจคะ
ครับ เอ่อต้องบอกว่าจริงๆแล้วครับผู้ผู้สูงวัยนะมันเหมือนกับว่ามันจะมีสองส่วนด้วยกันส่วนแรกคือจริงๆแล้วด้วยวัยที่เขาเปลี่ยนไปนะครับวิถีชีวิตเขาไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่าต้องสนใจมากอะไรเงี้ยฮะอย่างอย่างคราวก่อนเราคุยกันเรื่องเกษียณอะไรเงี้ยครับนั่นหมายความว่าแต่เดิมเนี่ยเขาจะมีจุดที่เขาต้องสนใจคือเรื่องการงานมีอะไรต้องสนใจที่เขาต้องทำเยอะแยะไปหมด
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเลยอาจจะไม่ได้สนใจอะไรที่แบบเป็นลูกหลานใครจะใส่ใจเขาเท่าไหร่เพราะเขามีเรื่องต้องทำเนาะทีนี้พอกลายเป็นว่าต้องมาอยู่บ้านไม่ได้มีงานอะไรเยอะแยะปั๊บอยู่กับความว่างอยู่กับเวลาเยอะๆอยู่กับตัวเอง
อืม อยู่กับตัวเอง ค่ะ
ครับก็จะเริ่มรู้สึกโอ้เคว้งคว้างทำไมฉันรู้สึกไม่ได้สำคัญเลยอาจจะมีส่วนนั้นก็ได้
อ๋อทำไมไม่มีใครมาสนใจฉันเลย
ใช่ใช่กับอันที่สองคือว่าตัวเขาโดยพื้นฐานมีความรักและผูกพันกับลูกหลานที่เขาใกล้ชิด
อืม
อย่างเงี้ยครับทีนี้อย่างที่บอกเนาะเมื่อความว่าง ผสมกับความรู้สึกว่ามีความรักด้วย
อืม
บางครั้งในความว่างๆก็อยากจะได้ความรู้สึกถูกใส่ใจเข้ามาเพราะว่าต้องบอกว่าใจน้อยน้อยใจพวกนี้ครับมันเกิดขึ้นจากการที่ตัวเรารู้สึกเหมือนไม่ถูกมองเห็นความสำคัญ
อืม อืม
พอพอเราไม่ถูกมองเห็นความสำคัญปั๊บมันก็เหมือนจิตมันก็ตกอะเนาะ
ค่ะ
<laughs> จิตตกแบบตัวเราไม่มีค่าแต่ว่าการมีค่าของเราบางครั้งมันผูกไว้กับใครบางคนที่เรากำลังเฝ้ารอให้เขามองเห็น
อืม เหมือนมันมาเกี่ยวข้องกับความคาดหวังด้วยไหมคะ
แน่นอนครับความคาดหวัง
อืม
เพราะว่าเราคาดหวังว่าถ้าเราได้ตัวเราก็จะรู้สึกว่ามีค่าขึ้นมาแต่จริงๆแล้วไอ้ตรงนี้ครับมันไม่ได้หมายความว่าได้จากใครก็ได้นะ
ค่ะ อืม
บางทีการน้อยใจพวกนี้ครับอาจจะผูกกับคำพูดของใครบางคนเป็นตัวบุคคลก็ได้
เหมือนเราให้ความสำคัญกับคนไหนหรือว่าคนไหนเนี่ยมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเรา
กับคนไหนใช่
เราก็จะรู้สึกน้อยใจกับคนคนนั้น
ใช่ ใช่ครับใช่มันไม่ใช่ว่าจะเอาจากใครเอาจากญาติพี่น้องแล้วมันจะหายน้อยใจอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าบางทีน้อยใจมันผูกไว้กับว่าต้องคนเนี้ยที่มองเห็นเราแล้วเราถึงจะแบบรู้สึกว่าเออหายงอน
ค่ะ คนคนนี้ อืม
<laughs> อย่างเงี้ย
ค่ะนั้นแบบนี้ลูกหลานจะสังเกตยังไงคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือว่า
ประมาณนั้น
เอ่อ ผู้สูงอายุมีอาการน้อยใจอยู่
อ่าโอเคน้อยใจสิ่งที่เห็นชัดๆก็คือไม่อยากคุยด้วย
อืม ยังไงนะคะ
อืม
คือแบบเหมือนลูกหลานมาอะ
พูดด้วยไม่พูดด้วย
ถาม วันนี้ทำอะไร อืม
อืม
เฉย ๆ แบบนี้เปล่าคะ เมินเฉย
อ่า ใช่เมินทำเป็นพูดแบบไม่ไม่สำคัญสิตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ตัดพ้อมีตัดพ้อหรือแม้กระทั่งเมินพูดด้วยไม่ยอมพูดด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นลักษณะของอาการคนที่กำลังน้อยใจเพราะตัดพ้อนี่ก็เป็นการน้อยใจแต่เป็นออกแนวประชดประชัน
อืม ค่ะ อืม
ถูกไหมแต่ว่าถ้าไม่พูดนี่ก็คือเหมือนแนวแบบคล้ายๆเพิกเฉยโกรธนะฮึดฮัด แต่ว่าก็ไม่อยากพูดอะไรแล้วก็อยากให้มาง้ออย่างเงี้ยครับส่วนตัดพ้อก็คืออาจจะเป็นเลเวลที่สูงขึ้นไปขั้นกว่า
อืม
คือขอโต้ตอบหน่อยเถอะกับความรู้สึกที่ฉันน้อยใจเนี่ยตัดพ้ออย่างเงี้ยครับตัดพ้อเพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเป็นการส่งสัญญาณหรืออาจจะตัดพ้อไปเพื่อให้อีกฝ่ายแบบรู้สึกไม่ดีบ้างเพื่อให้เขาให้เขารู้ว่าเรารู้สึกไม่ดีอยู่นะอย่างเงี้ยครับ
อืม อา ค่ะนั้นแบบนี้คือถ้าลูกหลานเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้สูงอายุกำลังน้อยใจอยู่
ใช่ ครับ
ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร ควรจะเข้าไปเอาใจ หรือว่ามีคำพูดไหนที่เราสามารถทำให้เขาดีขึ้นได้บ้างคะ
อ่าครับสำคัญคืออย่างแรกเขาอยากรู้สึกว่าถูกมองเห็นว่าเขากำลังน้อยใจ
อืม อืม
ครับจริงๆแล้วก่อนก่อนจะเป็นเรื่องคำพูดนะครับบางทีแค่เขา เขารู้สึกว่าเขาถูกมองเห็นว่าเฮ้ยเหมือนคนที่เรากำลังน้อยใจเนี่ยเดินเข้ามาหาเรา นะครับแค่เดินเข้ามาหาเข้ามาใกล้มากขึ้นอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นละขั้นที่หนึ่งที่เขาจะรู้สึกว่า
อืม หัวใจเต้นเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกแบบ เฮ้ยเหมือนรู้ว่ากำลังน้อยใจกำลังมาแล้ว <chuckles> ค่ะ
<laughs> ครับผมหรือพี่อ้อนน้อยใจใครอยู่หรือเปล่า
ฮะไม่มี
<laughs> ไม่มีไม่มีโอเคครับ
ค่ะ
พอเดินเข้ามาปั๊บจะรู้สึกเฮ้ยถูกใส่ใจแล้วนะครับ
อืม
อันที่สองเนี่ยก็คือว่าอยู่ที่ว่าเรากำลังจะเปิดคำพูดแบบไหน อย่างเงี้ยครับทีนี้ต้องบอกว่าการง้อพูดเนี่ยคือมันเราน้อยใจเนาะจะมีการเข้ามาง้อถูกไหมครับการง้อของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ้อ ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะมีสองแบบหลักๆที่มักจะชอบทำกัน
ค่ะ
อย่างแรกคือมาทำเนียน ทำ
ยังไงนะคะ ยกตัวอย่างได้ไหมคะ?
เนียนอย่างเช่นแบบอ่ะทำมาชวนคุยดินฟ้าอากาศทำมาชวนคุยว่าโอ้อาหารนี้อร่อยเนาะ
อา
แล้วก็ชวนไปเที่ยวไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นวิธีการเข้ามาเนียนๆโดยหวังว่าอ่ะทุกอย่างมันก็จะแบบถูกกลบเกลื่อนไปแล้วก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับบ่ายเบี่ยงไม่ต้องเป็นประเด็นที่น้อยใจก็ได้
ค่ะ เริ่มดีขึ้น ค่ะ
เกลื่อนๆแบบคล้ายๆให้มันไหลไป กับแบบที่สองนะครับอันนี้คือเราเข้าถึงใจเลยคำว่าเข้าถึงใจเลยก็คือว่า เป็นอะไรหรือเปล่าแบบหมายถึงว่าเอ่อหนูได้ทำอะไรที่ทำให้แบบแม่รู้สึกน้อยใจหรือเปล่าหนูแบบไม่ได้มองเห็นความสำคัญของแม่บางจุดหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยครับอันเนี้ยคือตรงที่สุดละตรงแบบ point ประเด็นมากๆ
แล้วควรใช้คำพูดแบบไหนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยหายน้อยใจได้คะ?
อืม ครับอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแต่สไตล์แต่ละคนมั้งบางคนอาจจะชอบกลบเกลื่อนแล้วเขาอาจจะชินก็ได้แต่จริงโดยส่วนตัวผมนะผมผมกลับมองว่าการการได้คุยอย่างตรงไปตรงมาในประเด็นที่น้อยใจอ่ะมันอาจจะทำให้คล้ายๆตัวผู้สูงวัยคนนั้นรู้สึกว่าความความรู้สึกเขาไม่ถูกละเลย
อืม อืม ค่ะ มีคำพูดไหนบ้างคะที่เราไม่ควรพูดในขณะที่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุกำลังน้อยใจอยู่?
อ่าคำพูดที่ว่าแบบเอ่อทำตัวแบบนี้จะไม่รักแล้วนะ เขายิ่งรู้สึกว่าแบบ
อืม ยิ่งไม่สำคัญเข้าไปใหญ่เลยดิ่งกว่าเดิมอีกนะคะคราวนี้
ใช่ใช่ครับ กลายเป็นว่าสุดท้ายฉันต้องยอมใช่ไหม
เออ
อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะอืม
หรือแม้กระทั่งแบบอ่ะที่ตะกี้เราแซวกันก่อนเข้ารายการเดี๋ยวหัวล้านนะ
เออ คนหัวล้านใจน้อยทุกคนหรือเปล่า?
กลายเป็นแบบเอ้ามาแช่งเราอีก <laughs> จะหัวล้านอย่างเงี้ยฮะ
เออ เออ
หรือกลายเป็นแบบบูลลี่ <laughs> บูลลี่ปั๊บทีนี้ก็ยิ่งโกรธไปกันใหญ่เพราะงั้นคำพูดพวกนี้ว่าแบบจะไม่รักแล้วนะแบบเดี๋ยวหัวล้านนะอะไรเงี้ยฮะ
อื ม ค่ะ อืม เดี๋ยวไม่ใส่ใจนะ
หรือ หรืออาจจะพูดว่าก็ทำตัวอย่างเงี้ยถึงไม่อยากคุยด้วยอ้าวยิ่งหนักเลย
อืม
เนี่ยครับประเด็นพวกนี้ที่ทำให้คล้ายๆคนที่กำลังน้อยใจไม่ถูกรู้สึกว่าถูกเข้าใจ
เออ
มันเลยเป็นจุดที่ต้องระวังมากๆไม่ว่าจะคำพูดอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เขารู้สึกไม่ถูกเข้าใจไม่ถูกมองเห็นจริงๆการขอโทษเขาหรือการย้ำไปว่าเฮ้ยไม่ได้มีเจตนา
อืม อืม
พวกนี้ครับบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเมื่อเขาได้พูดพอสมควรแล้ว
ค่ะ
แล้วแบบอีกฝ่ายก็เฮ้ยดูรู้สึกแบบสำนึกแล้ว
อื
หรืออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกผิดจังที่แบบละเลยตรงนี้
ม อืม
บางทีเขาก็จะรู้สึกว่าพอ ตรงนี้แหละมันคือการชะล้างสะสางให้สะอาด
อืม
แล้วมันจะไม่ได้เป็นประเด็นให้กลับมานั่งแบบติดใจว่าเนี่ยจำได้ไหมตอนนั้นก็ทำอีกแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
วิธีที่มีประสิทธิภาพจริงๆนะครับในทางจิตวิทยาคือเราจะต้องเข้าไปรู้ตรงนั้นให้อย่างถูกต้องว่าอ๋อน้อยใจแบบนี้นะเพราะเขากำลังทำสิ่งนี้ด้วยความตั้งใจให้เราอย่างเงี้ยฮะแล้วเราไม่ได้มองเห็นจริงๆเราควรอาจจะรู้สึกรู้สึกขอบคุณเขาแต่กลายเป็นว่าด้วยความที่เราได้จนเคยชินและคิดว่าต้องได้อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเราเลยไม่ได้มีความรู้สึกซาบซึ้งหรือขอบคุณหรือว่ามองเห็นคุณค่าตรงนั้นเขาก็เลยรู้สึกน้อยใจแต่จริงๆแล้วการให้คำพูดดีๆที่แบบเช่นขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะที่แบบ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
จริงๆการได้กินมื้อนี้นี่แบบมันดีมากอะไรเงี้ยฮะหรือว่าแบบเล็กๆน้อยๆถ้าอาจบางคนอาจจะรู้สึกเขินต้องบอกว่าบางทีครอบครัวจะรู้สึกเขิน
อืม ในการพูดคำแบบคำพูดแบบดี
ในการคำชม
ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คำพูดดีๆบอกรักเงี้ยบางทีพูดกับคนนอกบ้านคล่อง
พูด
คล่อง
เก่งมากเลย พอพูดกับคุณพ่อคุณแม่เองนี่
เขินเขินใช่ครับ
เวลาจะพูดทีก็ยากมาก
อ่า
หรือจะกอดก็ยังยากเลยนะคะ
ใช่ใช่ซึ่งผมเข้าใจแหละบางทีผมก็เป็นบ้านผมก็เป็น
เป็นเหมือนกันค่ะ <chuckles>
อ่าแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่เราจะต้องไม่ลืมคือว่าแม้กระทั่งเรามีความเขินนะครับ
อืม
เราก็ยังต้องคงประนีประนอมบางอย่าง กับความเขินที่ไม่ใช่ให้ความเขินชนะจนกระทั่งไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
แต่จะให้แบบเปลี่ยนตัวเองถ้าเกิดไม่พร้อมมันก็ดูตึงๆแบบดูแปลกๆพิกลนะครับจริงๆเราสามารถใช้คำว่าขอบคุณอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆหรือบางทีแบบเป็นการแตะขอบคุณอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ต้องขนาดแบบฝืนความเขินตัวเองมากเกินไปถ้าทำได้ก็ทำบ้างอะไรเงี้ยครับผมว่ามันจะเป็นบรรยากาศที่มันเหมือนกับสร้างความน่ารักในบ้าน
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วมันจะรู้สึกมีความแบบคล้ายๆชื่นมื่นอ่าชื่นมื่นในบ้านใช่ครับ
ประนีประนอม ค่ะ อยากขอเทคนิคพี่เอิ้นสักนิดหนึ่งนะคะว่าเราจะเตรียมตัวอย่างลูกหลานเองนะคะ
อ่า
จะเตรียมตัวที่จะเข้าไปง้อ
ๆครับ
หรือว่าทำให้ผู้สูงอายุที่กำลังน้อยใจอยู่
<chuckles> ครับ
มีความรู้สึกที่ดีขึ้นอย่างไรได้บ้างคะ
เห็นความน้อยใจของเขาก่อน
เออ
เห็นว่าเขากำลังรู้สึกไม่ดีแค่เขาถูกสังเกตถูกใส่ใจถูกมองเห็น
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คือจุดตั้งต้นเลย
อืม
แล้วการเข้าไปเหมือนที่บอกฮะบางคนอาจจะทำเป็นน่ารักคิกขุก็ว่าไป
อากอดจัง <chuckles>
แล้วแต่ชอบ แต่สุดท้ายการคุยโดยเจาะจงว่ามันเป็นประเด็นไหนอ่ะผมว่าจริงๆก็อยากให้มีอยู่นะ
ค่ะ อืม
จะได้คุยว่าเฮ้ยมันเป็นประเด็นตรงนี้หรือเปล่าที่แบบเราเผลอละเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
เพราะตรงนี้เขาจะได้พูดว่าใช่ตรงนี้แหละแบบรู้สึกน้อยใจเขาจะได้ฝึกที่จะตรงไปตรงมา
อืม อืม ค่ะ
ไม่ต้องตัดพ้อครับ
ค่ะ
มีหลายบ้านชอบตัดพ้อแล้วก็พูดเบี่ยงไปเบี่ยงมาสุดท้ายจับไม่ได้ว่าตกลงเรื่องอะไรอ่ะอย่างเงี้ยฮะ
อืม ไม่แบบ อ๋อ ค่ะ
เพราะงั้นถ้ามันตรงประเด็นปั๊บก็จะได้ฝึกที่จะพูดสื่อสารตรงๆว่าเออเรื่องนี้น้อยใจส่วนตัวเราก็จะได้รับรู้ตรงๆว่าเออเฮ้ยเรื่องนี้แบบไม่ไม่ทันมองเลยขอโทษขออภัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ไม่ อืม ก็คือก็พูดขอโทษไป
อืม ใช่ขอโทษครับสุดท้ายมันเหมือนกับแต่ละคนจะมีทิฐิอะ ว่าไม่อยากขอโทษอะ ฉันฉันผิดแต่ฉันไม่อยากขอโทษหรือฉันไม่ผิดอะไรเงี้ยครับ
ฉันไม่ผิด อาเออ
แต่สุดท้ายจริงๆการขอโทษนะครับมันไม่ได้เป็นการแบบว่าบอกว่าตัวเองโอ้โหเป็นความเลวร้ายอะไรขนาดนั้นแต่แค่มันเหมือนกับว่ามันเป็นการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งตัวละครหนึ่งเท่านั้นแหละที่ทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกแกว่ง
ผิด เออ ค่ะ
และเราแค่อยากจะเข้าไปโอบอุ้มความรู้สึกเขาอะครับ
อืม อืม
เราไม่ต้องเบลมว่าเราเป็นคนแบบไม่ดีหรือว่าจะต้องถูกตราหน้าว่าเป็นลูกที่ไม่ดี
อืม ค่ะ
เราแค่รู้สึกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยประคับประคองให้เขารู้สึกนิ่งขึ้นมาใช่แค่นั้นเองครับ
ดีขึ้น ค่ะอา
บางทีคำพวกนี้มันมันมันไม่สำคัญที่ตัวเราอะมันสำคัญที่เรากำลังเอื้อเฟื้อให้ใครสักคนรู้สึกดีขึ้น
อืม
แต่ถ้าเรากำลังทำอะไรก็ตามเพื่อตัวเองคำขอโทษมันจะไม่ค่อยออกหรอกเพราะเรากำลังรักษาตัวเองมากกว่าคนที่เรา ควรจะต้องใส่ใจอย่างเงี้ยครับ
อืมพี่เอิ้นคะ
อืม
แล้วถ้าผู้สูงอายุอาจจะไม่ได้น้อยใจ อาจจะแบบปกติเลย แต่ว่าลูกหลานนะคะ อยากจะเอาใจผู้สูงอายุ
อา
อยากให้เขามีความสุข อยากให้เขาสุขใจ ควรจะเอาใจในรูปแบบไหนคะ
จริงๆผมว่าเรื่องพวกนี้ครับคือการที่รู้สึกว่าเราถูกให้ความสำคัญสมมติถ้าเอาพี่พี่ๆสูงวัยเป็นตัวตั้งเพราะงั้นบางทีการซื้อของฝากแบบที่รู้ว่าเนี่ยจำได้นะว่าแบบยายชอบอันนี้จำได้นะว่าแบบตาชอบอันนี้
อืม
อย่างเงี้ยครับบางทีสิ่งพวกนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมีคนจำได้ว่าเราชอบอะไร
อ๋อ ค่ะ
เราอยู่ในการใส่ใจของเขาอย่างเงี้ยครับเพราะงั้นพวกนี้มันจะเป็นสิ่งที่คล้ายๆแทนการนึกถึงแทนการถูกรู้สึกว่าถูกนึกถึงและตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยพอละรู้สึกพอใจนะครับนอกจากเรื่องเกี่ยวกับของฝากนะครับบางทีเราไม่ต้องของฝากมากเดี๋ยวฝากขนมเยอะอ้วน
อืม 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 เออ <chuckles> ค่ะ
เบาหวานขึ้น อย่างเงี้ยฮะบางทีอาจจะเป็นการใช้เวลา
อืม
การใช้เวลาคุยกับเขาเรื่องที่เขาชอบ
ค่ะ
บางทีแบบผู้สูงวัยอาจจะชอบเรื่องงานอดิเรกอันนี้เรื่องต้นไม้เรื่องเกี่ยวกับกีฬาเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วแต่ที่เขาชอบพวกนี้ครับการใช้เวลามานั่งคุยกับเขาในเรื่องที่เขาสนใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
พวกนี้แหละเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาได้แบบมีคนฟัง
อืม
มีคนแบบเข้าใจแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เขาชอบแต่ไม่ใช่ชวนคุยเรื่องอื่นที่แบบอะไรก็ไม่รู้ที่เขาไม่ได้สนใจเขาจะรู้สึกว่าเออมันคุยกันยากแท้แล้วมันรู้สึกอึดอัดอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม เหมือนแบบเข้าไม่ถึงนะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นการเข้าถึงบางครั้งคือการเนี่ยนอกจากเรื่องของฝากการจำได้ว่าชอบอะไรอาจจะไปถึง
เออทำกิจกรรมร่วมกัน
การมาชวนคุยการทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม เพราะฉะนั้นคือในเรื่องของการแก้ปัญหาให้ตรงจุดเรื่องของการเปิดใจ
ครับ ใช่
พูดคุยกันทั้งผู้สูงอายุเอง แล้วก็ลูกหลานเองที่อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะ
ครับ ปกติมาก ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหันหน้าเข้าหากัน คุยกัน
ใช่
ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ตัวผู้สูงอายุเองนะคะ ก็ต้องมีใจที่นิ่งพอด้วย
อืมอืม
ลูกหลานเองนะคะ ก็ต้องแบบเปิดใจ ต้องแบบกล้าที่จะเดินเข้าไป แล้วก็ถามตรงๆนะคะว่าผู้สูงอายุรู้สึกอะไร
อืม
หรือว่าสิ่งไหนที่เราทำผิดพลาดทำให้เขารู้สึกแบบนี้ แล้วก็แก้ให้ตรงจุดนะคะ
อืม
ความสุขก็เกิดขึ้นในครอบครัวได้เหมือนกันค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอิญนะคะ ดร.สุววุฒิวงศ์ทางสวัสดิ์ค่ะ ที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการสูงวัยวาไรตี้ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ อีกหนึ่งช่องทางคือทางออนไลน์ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี และถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากให้รายการสูงวัยวาไรตี้นำเสนอเรื่องราวอะไร กิจกรรมอะไร รวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจรูปแบบไหน สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาหาเราได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ ค่ะ วันนี้ต้นอ้อ พี่เอิญ แล้วก็ทีมงานนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ